ท่านฟิเดล คาสโตรของคิวบาต้องเรียกว่าเป็นผู้นำคอมมิวนิสต์คน ไม่กี่คนสุดท้ายที่เหลือแล้วครับนอกจากตัวฟิเดล คาสโตรคิวบาแล้วก็คือเกาหลีเหนือ คิมจองอิลเท่านั้นแหละนอกนั้นก็จะไม่สามารถเรียกได้ว่าเป็นผู้นำคอมมิวนิสต์ในยุค สุดท้ายแล้วล่ะ ปีนี้ 85 แล้วครับฟิเดล คาสโตร ให้น้องชายขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีเมื่อ 5 ปีก่อนตอนที่ป่วย หายไป 4 ปีครับกลับมาเมื่อปีที่แล้วออกทีวีและต้องการให้ประชาชนและคนทั้งโลกเห็นว่าเขายังไม่เป็นอะไรเพียงแต่ว่าตอนนี้ปล่อยให้น้องชายบริหาร หลังจากที่ปรากฏตัวต้นปีที่แล้วเนี่ยก็หายไปนานเลยครับ ฉะนั้นล่าสุดเนี่ยก็มีข่าวลืออีกแล้วว่าสงสัยท่านผู้เฒ่าเนี่ย จะมีปัญหาลุกไม่ไหวเดินไม่ได้แล้วกระมัง ที่ไหนได้ครับ วันก่อนนี้เองครับมีพิธีกรทอล์กโชว์คนดังของเวเนซุเอลาเนี่ยไปสัมภาษณ์ฟิเดล คาสโตร มีแต่เสียง ไม่มีภาพ แต่ว่าพิธีกรดังคนนี้ซึ่งชื่อว่า ซิลวา มาริโอก็บอกว่าผมมีรูปถ่ายมาให้ดู ไม่ได้ถ่ายวิดีโออัดเสียงแต่ถ่ายรูป ก็เอารูปเนี่ยมาโชว์ด้วยและเอาเสียงมาประกอบด้วยเสียงของฟิเดล คาสโตรที่สัมภาษณ์ ก็ยังคึกคักดีครับ ถึงแม้ว่าอายุจะ 85 แล้วก็ตามแล้วก็ยังบอกว่าโอ้ยข่าวลือเรื่องผมเป็นอะไรไปแล้วเนี่ยอย่าไปเชื่อนี่ไงฟังเสียงผมสิ ก็ชัดเจนครับว่า ฟิเดล คาสโตรนั้นยังมีชีวิตอยู่และก็ยังมีความคึกคักพอสมควรถึงแม้ว่าแน่นอนครับว่าสภาพร่างกายนั้นไม่ได้ดีเหมือนสมัยก่อนที่สามารถปราศัยได้ทีละ3ชั่วโมง4ชั่วโมงโดยไม่หยุด วันนี้ให้น้องชายขึ้นมาแทน และคนที่เป็นเพื่อนซี้กันเนี่ยก็คือประธานาธิบดีเวเนซุเอลา ฮิวโก ชาเวสเองนี่แหละดูเหมือนว่าจะป่วยหนักกว่าด้วยซ้ำไปหายไปคิวบา 2-3 ครั้งครับตอนหลังก็ยืนยันว่าเป็นมะเร็ง ไปรักษาอยู่ที่นั่นทำคีโมแล้วก็ผ่าตัดแล้วด้วยแล้วโกนหัวครับ แต่ว่าก็ บอกว่าตัวเองไม่เป็นอะไรหรอกตอนนี้รักษาแล้วและหมอบอกว่าไม่น่าจะเป็นอะไรมากไปกว่านี้แล้ว ฉะนั้นฟิเดล คาสโตรฮูโก ชาเวสนี่เพื่อนซี้กันเนี่ยต่างคนต่างก็ป่วยอยู่ที่ว่าใครจะอึดกว่ากันเผลอๆท่านผู้เฒ่าอาจจะอยู่นานกว่าคนอื่นที่อายุน้อยกว่าหรือว่าที่มีเสียงดังโชงชางแต่ว่าท้ายที่สุดสู้ท่านผู้ที่อยู่มานานผ่านโลกมานานและจะอยู่จนกระทั่งผู้คนลืมไปว่าเอ๊ะท่านยังอยู่ได้อย่างไร ต้องนับถือครับฟิเดล คาสโตรเป็นคอมมิวนิสต์ที่ไม่เคยยอมแพ้โดยเฉพาะกับศัตรูอาฆาตหมายเลขหนึ่งคือสหรัฐอเมริกายังไงยังไงเขาก็บอกว่าเขาอยู่ผ่านประธานาธิบดีสหรัฐมาไม่รู้กี่คนแล้วเขาอยู่นานกว่าทุกคนครับ